เขารักคุณบ้างหรือไม่ สวัสดีทุกคนนะคะ เป็นคำถามยอดฮิตอีกแล้วสำหรับลูกดวงที่โทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์นะคะ แล้วอยากจะรู้ว่าคนรักเนี่ยนะคะ เขารักเราบ้างหรือไม่นะคะ เขารู้สึกจริงจังจริงใจกับเราหรือเปล่า อยากจะวางแผนอนาคตกับเราหรือไม่ เรามาดูกันเลยนะคะ ก็เป็นดวง random นะคะทุกคน มาดูซิว่าคนในใจของลูกๆเนี่ยรักลูกบ้างหรือเปล่า รักลูกหรือไม่ วางแผนอะไรไว้นะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณทั้งสองคนได้วางแผนอะไรไว้บ้างหรือไม่นะคะ เป็นการทำนายไพ่โดยภาพรวมนะคะ ใครอยากดูดวง คู่รักคนคุย ดวงคนรักนะคะ มีวันเดือนปีเกิดนะคะ ก็มาดูกับอาจารย์ได้เลย เข้ามาปรึกษากันได้นะคะ มาดูพลังงานของลูกๆกับเขากันก่อนเลยนะคะ โอ้โห เป็นไพ่ที่แบบ อาจจะมีเรื่องที่แบบง้องแง้งบ้างนะคะ ทำให้รู้สึกต่างฝ่ายต่างทำให้รู้สึกหงุดหงิดรำคาญจิตรำคาญใจนะคะ ตีกันบ้าง ง้องแง้งทะเลาะกันบ้าง แต่ว่านี่ค่ะ มีความรักความจริงจัง มีความจริงใจให้ เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ เป็นความรักที่ดี เป็นมิตรภาพ เป็นได้ทั้งเพื่อนเลยนะคะ มีความรักแบบเพื่อน มีความรักแบบ บริสุทธิ์ใจนะคะ เป็นความรักที่แบบเนี่ยเห็นไหม นะคะ มีความรักที่จริงจังจริงใจเนี่ย มีแรงปรารถนา มี passion มีความพิศวาสให้กับลูกๆนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บนะคะ เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึก ไม่ค่อยแสดงออก เป็นคนที่แบบอาจจะเคอะเขิน ก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนนิ่งๆอ่ะ ดูสุขุมนุ่มลึกนะคะ แล้วยังไงต่อล่ะ ในเมื่อเขารักเขาจริงใจอ่ะ แล้ววางแผนอนาคตอะไรไว้กับคุณหรือไม่นะคะ โอ้โห พลังงานวันนี้ปังมากนะคะ ใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้ กดรับคำทำนายเลย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ วันนี้พลังงานหน้าไพ่นะคะ ขอขยายใบที่3หน่อย นะคะ ตอนนี้เขาเหงามากเลยนะ โอ้โห ใครที่ง้องแง้งงอนกันอยู่ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมานะคะ อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันนะ ในบางคู่บางคน แต่ว่าลูกๆอ่ะ คือกำลังใจของเขา เวลาเขาเหนื่อยการเหนื่อยงาน เห็นไหม เขาก็จะมองดูคลิปของลูกๆ ดูรูปภาพของลูกๆนะคะ ความทรงจำเก่าๆในอดีต หรือกิจกรรมที่เคยมีร่วมกัน เขาวางแผนไกลถึงขั้นอยากแต่งงาน อยากดูแลนะคะเขารู้ว่าลูกๆโสด ต่างคนต่างโสด ใครที่ทะเลาะกันมีปัญหากันเนี่ยนะคะ เขาจะมาง้อขอคืนดีนะ กดรับคำทำนายกันเลยค่ะ